สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Overseer
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Overseer ในคลิป Deck Profile ของ Katana World นะครับผมที่เป็นกาก้าของใหม่ใช้ของจากชุด เอส เอส ศูนย์ สอง เอส บี ที ตั้งแต่ภาคชินเป็นต้นมานะผมไม่ได้ใช้ของที่ดูหายากมากจนเกินไปนะฮะ ก็จะมาดูกันที่ใบแรกนะครับผม วันนี้นำโดยลัมมานะครับผมก็จะเริ่มที่เทคของ item ครับผม item บอกว่าจ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะผม ถ้ามีดากอสบนสนามนะ monster ทุกใบได้บวก สามพัน บวกคีนะครับผม แล้วก็เมื่อเราถูกโจมตีนะฮะ สามารถทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบเป็นเคาน์เตอร์ ยกเลิกการโจมตีนะฮะเทคข้อดีของดาบก็คือจะทิ้งกี่ครั้งก็ได้ครับ ไม่ได้ once per turn นะครับ ถ้าเรามีวิชานินจาให้ทิ้งนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นกาก้านะผมกาก้าร่างนี้ <coughs> เป็นของชุดเก่า เอส บี ที นะครับผมใส่อยู่สามใบนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่มี Double Attack แล้วก็ G Evo นะครับผม แล้วก็ใบต่อไปก็จะเป็นร่างใหม่นะครับผมร่างสอง ก็จะมีเทคจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ top deck soulguard เหมือนกัน แล้วก็มีเทคเสริมเข้ามาคือเมื่อตี ถ้าเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่นะ เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ G Evo ตามปกตินะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผม Tech Impact นะครับผมของใหม่นะฮะ เทคของเขาก็คือใช้ได้เมื่อพลังชีวิตคู่แข่งห้าหน่วยหรือต่ำกว่า และมี monster ดากอสบนสนามของเราแล้วผลรวม power เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน หรือมากกว่านะฮะ จะจ่ายสอง gauge ยิงห้า life การนี้ไม่ถูกยกเลิกนะครับ ไม่ถูกลดทอนนะครับผม ทำไมถึงเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับของชุดนี้นะฮะ เพราะว่าใบจั่วของเขานะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆมันจะมีพวกเลข หมื่นสองพัน นะครับผมของ deck นี้ต่อไปนะครับนินด็อกนะครับผมดินด็อกนี้เป็นใบเก่งมากเลยครับ เขาบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามเลือกนินด็อกจากกองกี่ใบก็ได้ขึ้นมือหรือจะเอาเข้า gauge นะครับผมและสับกองกัน เหมือนได้จั่วสามเลยครับผมลงนินด็อกจั่วสามจั่วหน้าให้เป็นดินด็อกนะ แล้วก็ต่อไปครับผมเป็น ใบ โคงะนะครับผม ก็หนึ่ง gauge เออเขาบอกว่าเอาหลุมหนึ่งใบจาก drop เข้า soul จ่ายสอง gauge นะครับ แล้วมีเทค Shadow นะครับ คือหลักๆคือตีข้ามหัวนะครับผม แล้วก็เมื่อการนี้ตีครับที่มี G Evo อยู่ใน soul นะครับผมทำลาย monster ถ้าทำลายได้ จั่วหนึ่งยิงสอง life นะครับผมมี Move Double Attack soulguard นะครับผมเป็นใบที่เอาไว้ตีข้ามหัวเลยใส่สองใบนะครับ แล้วต่อไปเป็นฟูมานะครับผม อันนี้ฟูมาดากอน อันนี้จะเป็นร่างของเอ่อซีคาตัน ซื้อคาตันหนึ่งแถมใบหนึ่งนะฮะ แล้วก็บอกว่าหนึ่ง gauge แล้วก็หนึ่งใบเข้าสู่ soul นะฮะ แล้วก็มีเทคแอคนะฮะเคาน์เตอร์นะฮะเคาน์เตอร์แอคก็คือนำใบ จากกองการของเราลงในสภาพคว่ำนะนะว่าเป็นเผ่าดากอสที่มีไซส์ศูนย์ power หกพัน power หกพัน defense หกพัน สอง critical นะฮะ ถ้ามี G V อยู่จะได้เพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มี Double Attack ก็เหมือนว่าอันนี้เอามาโจมตี แล้วก็อันนี้เอามาแบบถ้าอีกฝ่ายยืนกลางแข็งจนเกินไปตีไม่เข้าจะต้องเป็นคนนี้ในการเล่นนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆ ต่อไปนะครับผม นินแคตโตนะครับผม นินแคทเขาบอกว่าเมื่อการใบนี้เข้าสู่สนามนะครับ ถ้ามีเผ่ามังกรเทพ ทิ้งมือหนึ่งนะฮะเราจะได้ชาร์จ gauge ได้หนึ่ง life ได้หนึ่งจั่ว แต่ถ้าเป็นของดาวก็โวจะเห็นเพื่อนได้ลงมาชาร์จจั่วนะไม่ต้องทิ้งมือ จะไปผนวกกับว่านินด็อกนะครับผม ลงกายแคทมาทิ้งนินด็อกนะฮะแบบแบบลงได้ได้นินด็อกเต็มมือนะแล้วก็ทิ้งชาร์จจั่วบนไปนะ แล้วก็ต่อไปเป็นวิชา วิชาเรียกปลานะฮะผม ก็คือมีสองเทคนะ เมื่อถูกทิ้งจะได้ชาร์จสอง gauge แล้วก็อีกเทคหนึ่งคือ นำ monster หรือ item ที่เป็นเผ่ามังกรเทพชื่อต่างสองใบขึ้นมือนะครับผม เป็นใบที่ ดีมากๆนะ แล้วก็บังคับทิ้งมือหนึ่งนะครับผม เพื่อที่เราจะได้เคลียร์ของนะ อ่ะ อันนี้เป็นใบถูกทิ้งนะครับผม ถูกทิ้งจากมือนะครับผม วิชา นินจาโคโนฮะงาคุเระนะครับผม มี text counter ก็คือได้ heal สาม life นะฮะ ใช้เคาน์เตอร์เป็น heal สาม life หรือว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือเราจะได้ heal หนึ่ง life และจั่วหนึ่งนะครับผม ต่อไปครับผมเป็นใบนี้เป็นใบ keyword เลยครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ของ deck นี้ก็คือใบจั่วนั่นเองเสบียงศึก กาเข้าปั้นนะฮะ เขาบอกว่าไล่การนี้ได้ ถ้ามี monster ดากอสบนสนามของเราและมี power รวมของการ์ดบนสนามของเราเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน หรือมากกว่าจั่วสองใบนะผมไล่ได้ turn ละครั้งใบนี้ใช้ได้ทั้ง ขาเรา ใน turn เราและ turn อีกฝ่ายนะครับผมต่อไปเป็นวิชาอู้งานนะครับผม เป็นการ์ดเซตนะฮะเขาบอกว่า monster เผ่ามังกรเทพทุกใบไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถคู่แข่งนะครับ แล้วก็มีเทคบอกว่า act นะฮะ เราสามารถทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบ แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge นะครับผม แล้วก็จะได้จั่วสองนะครับผม เทคมันคือชีเดนนะฮะ ชีเดนในเวอร์ชันของเวสเซตนะฮะ เราเซตการ์ดใบนี้ได้ turn ได้อย่างละใบเท่านั้นนะครับผม ได้ใบเดียวแหละ โอเค ต่อไปเป็นวิชา เอ่อกำแพงตัดศิลานะครับผม ในระหว่างการเป็นใบป้องกันนะครับผม ไล่ได้ถ้ามีเผ่ามังกรเทพ ยกเลิกการโจมตี ทิ้งมือหนึ่ง ถ้าทำชาร์จสอง gauge จั่วหนึ่งนะฮะ เป็นการเปลี่ยนมือนะครับผม ก็คือในนี้มันมีใบทิ้งนะฮะ ก็เลยใส่ช่วยทิ้งมือแล้วต่อไปนะครับผม เป็นวิชาขาซิ่งนะครับผม ใช้ turn คู่แข่งจ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตี ถ้ามีดากอสทำลายการ์ดหนึ่งใบนะครับผม เป็นใบที่ป้องกันที่ตัดบอร์ดอีกตัวหนึ่งไปได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นวิชาวายุลมกดทำลายล้างนะครับผม เป็นใบ เคยรีเป็น promo ด้วยอ่าเป็นฟอยล์นะครับผมแต่นี้เราใช้ของในชุด เอส เอส นะครับ ก็คือเทคแรกก็คือนำ monster นินจาหนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งนะฮะ เราจะได้ชาร์จจั่วนะครับผม เป็นใบที่ถ้าอีกฝ่ายสั่งทิ้งมือเราก็ถ้าทิ้งใบนี้เราจะได้ชาร์จจั่วนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น text นำ monster size สองหรือต่ำกว่า หรือเวทมนต์ขึ้นมือได้นะครับผมไล่ไล่เป็นเคาน์เตอร์นะฮะหรืออีกเทคนึงก็คือเมื่อถูกทิ้งนะฮะเลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งจ่ายหนึ่ง life นะฮะเลือกการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือนะครับผมเป็นใบที่ ยกไซส์สองหรือว่าถ้าเราทิ้งด้วย effect card นะฮะเราจะได้ ยกเขานะฮะแต่ต้องจ่ายหนึ่งเลือดนะครับ ต่อไปนะครับไอที่เรียงอันนี้นะครับเป็นต้นคลิปก็คือ sideboard นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว รบกวนผู้ช่วยผมครับ เปิดเว็บ โอเคครับผม เริ่มจากใบนี้นะครับผม ใบนี้เป็นใบโจมตีนะฮะเขามีเทคบอกว่า ร่ายแล้วก็ เลือก monster ดากอสหนึ่งใบบนสนาม stand monster ทุกใบที่มี power เท่ากับการ์ดที่เลือกนะครับ จะร่ายได้ turn ละครั้งก็คือเป็น deck ทำ wave นะ ถ้าคิดก็คืออ่าอันนี้ฟูมา double attack มี token ก็สี่ wave ลุก จะได้ห้า หก หก wave นะครับผม เยอะมากๆ ต่อไปครับผม ใบที่สอง ใบที่ดูน่าสนใจเอามาใส่นะครับ ต่อไปเป็นนินเบิร์ดนะฮะ ถ้าผมจำชื่อเขาไม่ผิดนะนินเบิร์ดเขาบอกว่าวิชาดาวกระจายนินเบิร์ดนะฮะ ขอได้ turn ละครั้ง แล้วก็เมื่อ monster ดากอนเข้าสู่สนาม เห็นเข้าสู่สนามนะ เราทิ้งมือหนึ่ง เราจะได้สอง life ได้พลังชีวิตสองหน่วยนะครับ แล้วก็ดูสามใบบนหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือเรียงใต้กองนะ turn ละครั้งนะครับผม เป็นใบเปิดกองนั่นเองนะครับผม เอามาช่วยหาของนะครับ ใบต่อไปครับผม ใบที่สาม ใบนี้มาจากชุด ที ดี นะครับผม ที ดี ก็ใบนี้นะครับผม ก็เป็นสอง gauge top deck soulguard นะฮะ เมื่อเข้าสู่สนามนะนำวิชานินจาจากกองไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะฮะ แล้วก็สับกองการ์ดถ้ามาจาก G V นะฮะ เราได้ heal สอง life ยิงอีกฝ่ายสอง life นะครับผม เป็นใบที่ดีมาก ต่อไปใบที่สี่ครับผม ใบ sideboard นะฮะ อันนี้จะเป็นใบแปลกแปลกตาหน่อยนะฮะ เป็นน้อง ไซส์ศูนย์นะครับผม น้องไซส์ศูนย์เขาบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งนะฮะ เราจะได้ charge gauge heal หนึ่ง life นะครับผม แล้วก็มีเทคบอกว่าเมื่อตีเสร็จเด้งกลับขึ้นมือนะครับผม เป็นเหมือนมุมแมลง dragon นะฮะ ใบต่อไปครับ ใบที่ห้า ใบที่ห้าเป็นนินด็อกนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีทั้งสอง art เลย นินด็อกร่างนี้เขาบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนาม charge gauge ตามเผ่ามังกรเทพบนสนามของเรานะครับผม เป็นใบทำ gauge เผื่อไว้โดนยังกี้เอา gauge ไปหมดเลย ใบนี้ก็จะพอช่วยแก้ปัญหาได้บ้างนิดนึงนะครับผม แต่ ไม่น่าจะเยอะมากขนาดนั้น แล้วก็เมื่อการใบนี้เข้าสู่สนามนะครับ เทคของ ใบนี้เอ่อเลือก monster ดากอสจากช่อง drop ของเราหนึ่งใบ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งเลือกการ์ดขึ้นมือนะครับผม ในกรณีที่หาใบนี้ไม่เจอนะครับผม เราสามารถใช้ใบนี้ช่วยในการขุดเล่นได้นะครับ ต่อไปครับผม อ่า อันนี้ไม่มี เดี๋ยวต้องหาภาพมาขึ้นนะ คือวิชาเป็นการจับเลส อ่า สายตาสรพิษ อ่า ใช่ เป็น art อะไร อันนี้เป็น art วาเลนไทน์นะ เนื่องจากหาสายตาสรพิษไม่เจอ เขียนผมก็คือจ่ายหนึ่งเลือด แล้วก็จับ rest monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่งนะครับผม เป็นใบที่ป้องกันที่แข็งแกร่งมาก แข็งจริงๆ เพราะว่า patch นี้ยังไม่มีกัน rest นะฮะ แล้วก็ต่อไป เป็นใบวิชาเซียนนะครับผม ก็คือทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามของเรา ถ้าทำชั้นหนึ่ง gauge อยู่หนึ่ง life จุดหนึ่งนะฮะ เอามาหลบ penetrate ได้นะครับผม ต่อไปครับผมเป็นโกเรียวนะครับของคานาโวนะฮะ เทคเขาบอกว่า call ได้ turn ละครั้ง แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามดูสามใบบน แล้วเลือกหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือทิ้งนะครับ เป็นใบเปิดสามนะแต่ call ได้ turn ละครั้ง ต่อไปครับผมสุดท้ายนะฮะ เป็นนินแคสโตนะฮะ นินแคสบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเลือกนินจาที่มีชื่อต่างกันจาก drop เราไม่เกินสองใบ สามารถทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ถ้าทิ้งนำการ์ดนั้นขึ้นมือนะครับผม โอเคครับผมก็นินจาเนี่ยเลือกก็คือเลือกพวกนี้นะฮะ พวก character ที่เป็น monster นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เป็น sideboard ที่เผื่อแบบเอาไว้เปลี่ยนได้นะครับ ใครจัด deck นี้แล้วไม่ถูกใจแก้ไขได้เลย แล้วเห็นว่า deck ไม่มี generic ลองหาเอามาใส่ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้คลิปแนะนำคาตานะสายกาก้านะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ